Yeah, K L O, Klo. What's up, man?
Hey, Twix, you got a hit.
I love you seven days.
Kiko Beats.
มนุษย์ที่ดูประเสริฐอย่าเกิดความคิดที่เริ่มประหลาด คิดแต่เรื่องเบียดความเกลียดชังเลยเริ่มระบาด การค้ายังแข่งขันว่าแค่ของฉันต้องติดตลาด อยากจะฟื้นความสามัคคีและเอากวีนี้มาประกาศ คอยแบ่งแยกกันตั้งแต่วรรณะและชนชั้น เหยียบหัวคนอื่น เพื่อให้ได้ยืนอยู่บนนั้น ฟังความคนอื่นบ้าง อย่าติดเป็นคนหัวรั้น เพราะมันจะลำบากในตอนที่พลาดพลั้ง แล้วทำไมผู้คนต้องชิงชังรังเกียจกัน แค่ต่างชนเผ่าต่างหมู่เหล่ากลับเหยียดจัง พอเวลาคนจะล้มเราซ้ำเติมคอยเหยียบกัน เริ่มไม่ค่อยมีแบ่งกับแก่งแย่งและเกลียดชัง ทิ้งความเกลียดชังเอาไว้ตรงนั้นได้ไหมที่บางคนยังชูคอเพราะมันมีคนให้ท้าย บางคนช่างเป็นคนดีที่ลับหลังไม่โคตรร้าย บางคนก็จริงใจไม่เหมือนจนแค่หน้าคลายทำไมต้องแบ่งแยกเราแตกต่างกันตรงไหน มันต่างที่ภาษาหรือสีผิวไม่ขาวใสการแบ่งแยกมีทุกที่ไม่ว่าจะกี่ยุคสมัย เมื่อไหร่ความเกลียดชังในใจคนมันจะหาย ทุกคนมีความฝันแต่กลับไม่มีสิทธิ์ว่าตั้งเป้าไว้งดงามแต่ต้องเจอเรื่องที่ผิดคาด ไม่ได้ทำเพลงเพราะเท่แค่ส่งสารเหมือนนกพิราบไม่ลงลายในสงครามผมแค่ต้องการสันติภาพ ฉันเป็นต้นไม้กลางวันฉันให้อากาศดี ฉันไม่เคยจะแบ่งแยกว่าคนนี้จนหรือมั่งมี ฉันเป็นน้ำสะอาดที่ช่วยให้คนได้หายหิว ฉันไม่เคยจะแบ่งแยกถึงคนที่ดื่มต่างสีผิว คำพูดที่ว่าร้ายอันตรายกว่าไฟคลอกใจคน ถ้ามันดำมันควรจะนำไปฟอก เสร็จเซลสัตว์ประเสริฐมันยังคงอยู่ในซอกวัดกันที่ภายในใจหรือตัดสินกันที่ภายนอก มันเพราะสีผิวที่แยกคนขาวคนดำหรือเพราะความเกลียดชังมันเลยต้องทำสงคราม อยากให้สวนสนุกตั้งแทนป้อมปราการหากไร้ซึ่ง คนดูแคลนโลก
Hey, Twix, you got a hit.
นี้คงแล่นได้สวยงาม ลูกระเบิดร่วงหล่นบางคนต้องหอบลูกวิ่งสันติจะ
I love you seven days.
เกิดได้ไงหากไร้ซึ่งคนสงบนิ่ง ไม่ได้อยากเป็นฮิตเลอร์ที่ไล่คิวยืนจนเกือบสิ้นแค่อยากสร้างรอยยิ้มเหมือนกับชาลีแชปลินทำไมต้องแบ่งแยกเราแตกต่างกันตรงไหน มันต่างที่ภาษาหรือสีผิวไม่ขาวใสการแบ่งแยกมีทุกที่ไม่ว่าจะกี่ยุคสมัย เมื่อไหร่ความเกลียดชังในใจคนมันจะหาย ทุกคนมีความฝันแต่กลับไม่มีสิทธิ์ว่าตั้งเป้าไว้งดงามแต่ต้องเจอเรื่องที่ผิดคาด ไม่ได้ทำเพลงเพราะเท่แค่ส่งสารเหมือนนกพิราบไม่ลงลายในสงครามผมแค่ต้องการสันติภาพทำไมต้องแบ่งแยกเราแตกต่างกันตรงไหน มันต่างที่ภาษาหรือสีผิวไม่ขาวใสการแบ่งแยกมีทุกที่ไม่ว่าจะกี่ยุคสมัย เมื่อไหร่ความเกลียดชังในใจคนมันจะหาย ทุกคนมีความฝันแต่กลับไม่มีสิทธิ์ว่าตั้งเป้าไว้งดงามแต่ต้องเจอเรื่องที่ผิดคาด ไม่ได้ทำเพลงเพราะเท่แค่ส่งสารเหมือนนกพิราบไม่ลงลายในสงครามผมแค่ต้องการสันติภาพ